สวัสดีครับ The Peak Talk วันนี้นะครับเราจะพาไปพบกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆ ในงาน Big Camera Big Pro Day ครั้งที่ 14 ภายใต้คอนเซปต์ The Real Creator ในวันที่ 26 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นั่นเอง ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้า Central World งานนี้งานเดียวครับที่คนรักการถ่ายภาพและวิดีโอไม่ควรพลาด มีกิจกรรมให้เรียนรู้เกี่ยวกับครีเอเตอร์ต่างๆ และรู้จักเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันอีกด้วยครับสำหรับงานนี้นะครับมีแบรนด์ที่เข้าร่วมอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ อย่างเช่น Fujifilm Sony Olympus Panasonic Canon Pentax และ Ricoh ในส่วนของเลนส์ Third Party นะครับก็จะมี Tamron และ Sigma ด้าน Action Cam และโดรนก็จะมีอย่างเช่น GoPro และ DJI นั่นเองครับ ทั้งนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่น gimbal ขาตั้งกล้อง กระเป๋ากล้อง สายกล้อง แบตเตอรี่เสริม แท่นชาร์จกล้อง ฟิลเตอร์ต่างๆ รวมไปถึง Memory Card ก็มีให้เลือกอย่างจุใจเลยทีเดียว และพบกับสินค้าใหม่ที่นำมาโชว์ภายในงาน อย่างเช่น Canon EOS R5 และ R6 Olympus OMD EM10 Mark IV Panasonic Lumix G100 Ricoh GR3 Street Edition แม่แต่น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่มี Sony Alpha 7S3 ภายในงานนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังสามารถสัมผัสและทดลองสินค้ารวมไปถึงอุปกรณ์ใหม่ได้ก่อนใครที่งานนี้ อย่างเช่น Canon RF 600 และ 800 mm f11 IS STM Olympus ED 100-400 mm Sigma 85 mm f 1.4 DG DN ตัวใหม่สำหรับ Sony และ L Mount และ Saramonic Blink 500 White Edition พบกับโปรโมชั่นเด็ดๆ อีกมากมายภายในงาน อย่างเช่นโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 70% และโปรโมชั่นผ่อน 0% นานถึง 36 เดือนเลยทีเดียว และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นจาก Shopee on top 1,500 บาทอีกด้วย ส่วนกิจกรรมภายในงานเน้นไปทางครีเอเตอร์เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพี่หาว พี่ใหญ่ พี่ทวีพงษ์และนักไก่จากเพจคุยกันใหญ่ รวมไปถึงเพจ 4 กุมาร ไม่ว่าจะเป็นวอร์ดอมิสเตอร์บีม จิน DHR และเบนจามินฟิล์มเมเกอร์ก็ยังมาในงานนี้อีกด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเซตการใช้งานก็ยังมี station ที่จะแนะนำในการทำ YouTube Vlog และ Live Streaming อีกด้วย แล้วพบกันครับในงาน Big Camera Big Pro Day ครั้งที่ 14 วันที่ 26 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2563 ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ และถ้าใครที่ไม่อยากพลาดสิ่งที่น่าสนใจรวมไปถึงข่าวสารใหม่ๆ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราช่อง The Peak ด้วยนะครับ